สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้แม่จะมาย่างกุ้งจ้า เนี่ยค่ะทุกคน กุ้งที่เราไปตกกันไว้นะคะ เดี๋ยวมาย่างอะไรจ้ะ ขึ้นเลยนะคะทุกคน อ๋อ มาแล้วทุกคนเหลืองเหลืองเราต้องใช้ไฟอ่อนๆนะคะ นี่เป็นเตาเตาไฟฟ้าเนาะ เตาไฟฟ้า เตาเนี่ยเราย่างเอาไฟอ่อนนะคะกำลังเหลืองเลยที่ อินเสิร์ต เออดูดิ กุ้งตัวใหญ่ๆจ้า <laughs> อ่ะไปดูน้ำจิ้มกัน นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดแม่ตำเอง อืม <laughs> มีคนย่างกุ้ง กินกุ้งเผาเหรอ กุ้งย่าง กุ้งย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอคะ
จ้ะ
ตำน้ำพริกต่อจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงต่อ ปรุงนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดกัน ผงนัว น้ำตาล น้ำปลา ฟีซอส บอกไว้ก่อนว่าแม่ไม่ใส่แม่ไม่ใส่มะนาวนะคะ เพราะว่า อ่าใส่น้ำส้มสายชูแทนมะนาวนะคะ แล้วก็อีกอย่างถ้าตำตำตำอ่าน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ สำหรับแม่นี่คือ ถ้าเป็นน้ำน้ำมะนาวบีบที่แบบขายเป็นขวดอะแม่ไม่กินนะคะ เพราะมันขมนะคะ มันไม่อร่อยค่ะ ก็คือแม่ก็เลยใช้เป็นน้ำส้มสายชูแทนนะคะ ทุกคน ใส่เข้าไปเลยจ้ะ อร่อยกว่าเยอะเลย ลองชิมลองทำดูนะ ตำจิ้มซีฟู้ดรอกุ้งสด คุณพ่อเป็นคนย่างกุ้งนะคะ ทุกคน แม่คนตำน้ำจิ้มซีฟู้ด ตักค่ะลูกทุกคนตักแซ่บแซ่บดูสีน้ำจิ้มแม่ เฮ้ยตำเองเด้อ น้ำจิ้มเราได้แล้ว
คิดถึงไปนี่เลยนะ
อื ม ย่างกุ้งท่ามกลาง หลังบ้านนะคะทุกคนดูดิวิว อืดดูดิ โคตรวิวสุดยอดเลยอะ กุ้งตัวใหญ่มากทุกคน อินเสิร์ตโอ้ น่ากินไหมคะ นี่ อันนี้ย่าง นี่ อืมกระเด็น <laughs> อันนี้ย่างออกมาแล้วจ้ะ ดูดิ โอ้อินเสิร์ตตัวใหญ่มากทุกคน
แย่ที่สุดในชีวิตเลยเนาะ
ดูดิอุ้ยร้อน
ไม่รู้ว่าตอนนี้ทุกคนเสียอะไรกันไปบ้าง
ย่างสดๆจ้ะกุ้งสดย่างใหม่ๆ
แต่ยังไงก็อย่าเพิ่งหมดหวังนะ
คุณพ่อย่างกุ้งนะคะวันนี้ ย่างกุ้งให้แม่กับลูกกินเลย เพิ่งเลิกงานมาค่ะ แล้วกลับมาย่างกุ้งให้ เท่าได้สิพอไปถาม เดี๋ยวเราไปดูกับข้าวว่ามีอะไรมั่งด้วยกัน วันนี้ไม่มีไม่ได้เผากุ้งย่างเดียวนะคะ มีหลายอย่าง ไปดูกันเลยจ้ะ เดี๋ยวปล่อยให้พ่อเขาย่างไปก่อน ค่ะทุกคนนี่วันนี้เราไม่ได้มีกุ้งย่างเดียวนะคะ มีข้าวมันไก่นี่ของคุณลูกค่ะ นี่ของคุณพ่อค่ะ มีน้ำสต๊อกมีน้ำซุปนะคะ แล้วก็มี หนังไก่นะคะ เนี่ยแม่ชิมแบบ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราตำไป นี่ค่ะ แกงฟัก แกงฟักใส่ไก่ แม่แกงเอง เนี่ยค่ะ รอกุ้งเผาอย่างเดียวเลยจ้ะ เดี๋ยวไว้มาเจอกันตอนคลิปกินนะคะ บ๊ายบายค่ะ